การเพิ่มศักยภาพให้กับอสกันบ้างนะคะจังหวัดนราธิวาสค่ะได้เปิดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกอสเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังภัยในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ที่อาคารหอประชุมร้อยปีอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสสมาชิกอสสังกัดกองร้อยอสอำเภอเมืองนราธิวาสจำนวนร้อยห้านายร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสรุ่นที่หนึ่งโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถให้กับสมาชิกอสและสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่โดยมีการให้ความรู้ในทักษะการปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกด้านจราจรการตั้งด่านตรวจจุดตรวจการตรวจค้นบุคคลยานพาหนะการควบคุมพื้นที่และการเฝ้าระวังป้องกันเหตุในเมืองและความรู้เกี่ยวกับการรายงานเหตุทางวิทยุสื่อสารโอกาสนี้ได้เยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกอสพร้อมขอให้สมาชิกทุกนายยึดมั่นในคติรู้เขารู้เราและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ